เสียหา
ชออา
ชา
ซออา
โซ
ยออา
ลา
หออา
หา
ทออา
ทา
นออา
ลา
ดออา
เก
ตออา
ตา
ถออา
หา
ทออา
เธอ
ทออา
ที
ทา
หา
นออา
แล้วคุณจะหา
เออ ทออา
อืม
นออา
นา
บออา บออา
อื
บออาบา
โออา
ปออา เดี๋ยวเดี๋ยว
โบอา
ปออา
โบอา
พูดดีๆ ถ้าพูดไม่ดีอดเล่นเกม ปออา
โบอาปา
ถูกต้องครับ เก่งมาก ผออา
ผา
ฝออา
สา
พออา
อา
ฟออา
ปา
พออา
พา
ถูกต้องเก่งมาก มออา
มา
ยออา
ลา
รออา
ลา
รออา
เรือ
ลา วออา วอก่อน วออา
โม
วออาวาก่อน วออา
โออา
วา
ลา
สออา
หอหัวตาตู
พูดดีๆ อาจจะเล่นไหม สออา
หอ
สออา
จ๋า
สานะ สออา
จ๋า
หออา
หา
รออา
ลา
ออา ออา
หู อ
อา
อา
ฮออา
ฮา
เก่งมากตบมือให้คนเก่ง